Walk in ราคาหน้าร้านเราขายเพียง 759,000 บาท แต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมฮะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง 739,000 บาท
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 719,000 บาท
สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้มาถึงคิวของ รถ crossover นะฮะ ดีไซน์ล้ำๆจากค่ายโตโยต้าฮะ และที่สำคัญนะ ใครที่กังวลเรื่องระบบไฮบริดนะว่าจะใช้งานยากหรือเปล่า วันนี้เอาตัวท็อปของเครื่องเบนซิน 1.8 มาให้ดูกันเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Toyota C-HR เบนซินตัวท็อป 1.8 มิดไมล์ 20,000 โตโยต้า C-HR นะฮะ สุดยอดรถเก๋งในสไตล์ crossover จากค่าย Toyota โดดเด่นด้วยดีไซน์ล้ำๆนะฮะ เท่โฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็เครื่องยนต์นะฮะ ตอนที่ขายนะมี 2 เครื่องยนต์นะ เครื่องไฮบริดกับเครื่องเบนซินนะครับสำหรับใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟฟ้าระบบไฮบริดว่าจะดูแลรักษายากวุ่นวายหรือเปล่า แนะนำตัวนี้เลยเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินนะฮะ 2018 Toyota C-HR ตัวท็อป 1.8 มิดใหม่ 20,000 ฮะ โอ้โห ใช้เครื่องเบนซิน Dual VVTi นะ ที่บอกเลยว่าทาง Toyota มีความชำนาญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าใช้มานานหลายปีนะ อึดถึกทน แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันเช่นเดิมนะฮะคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะ ราคารถใหม่ป้ายแดง 1,39,000 บาทนะฮะ โมเดลผลิตปี 2018 นะ จดทะเบียนก็ 2018 อายุรถ 4 ปี รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคือเต็มราคา ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวไม่พอได้สีขาวมุกด้วยครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะ ตอนที่เข้ามาอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ เก็บสีมาให้และไม่น่าเกิน 5 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้นะโมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆเลย จดทะเบียนก็ 2018 ได้ตัวท็อปเครื่องเบนซิน Dual VVTi นะฮะ 1.8 ลิตรนะครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นตัวแรกก่อน Minor Change นะ ก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะ ได้โคมไฟโปรเจคเตอร์ฮะ โคมไฟยังใสยังสวยวิ่งแค่ 20,000 โลนะครับกระจังหน้าเท่ๆนะครับ โลโก้สวยๆ ไฟหน้าสองฝั่งสมบูรณ์สดใสสวยงามได้ไฟโปรเจคเตอร์ด้วย มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้า 2 จุดนะครับ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกให้นะครับสำหรับตัวท็อปเครื่องเบนซินก็จะมีไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์หน้าขอโทษครับ 4 จุดฮะ มีตรงนี้อีกนะ รวม 4 จุดเลย ด้านล่างก็จะใช้พลาสติกสีดำด้านนะครับ ก็เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ฝากระโปรงตอนที่เข้ามามีริ้วรอยบ้างก็เก็บสีให้แล้วนะครับ กันชนมีริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างเก็บสีให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายมุกนะครับ วิบวับวิบวับสวยงามเลยนะครับภาษีต่อให้แล้ว หมดอีกทีปีหน้าใช้ได้ยาวๆครับ ภาพรวมแถบขวานะครับ มีเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้น บางชิ้นไม่เยอะก็ขัดเอานะครับ เท่าที่จำได้บานนี้รอยเยอะ บานนี้เก็บ บานนี้เท่าที่จำได้ขัด แต่ตอนนี้โดยรวมเก็บขึ้นมาก็ถือว่าสวยใสใช้ได้นะครับ ยังบางอยู่นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวให้เท่ๆ ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวย มือจับ สีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ให้สองฝั่งมีกันขโมยให้หลังคาไม่ได้ยุ่งอะไร ล้างให้อย่างเดียวเสาอากาศแบบครีบฉลามฮะสำหรับการตกแต่งด้านข้างนะครับเขาก็จะให้ตัวกาบ กันกระแทกที่ประตูมาเป็นพลาสติกสีดำด้านนะฮะก็เท่ดีฮะเมื่อตัดกับรถสีขาวเนี่ยมันก็จะดูแบบดูเท่ดูสปอร์ตเนาะนะครับล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมจากโรงงานนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะฮะ แม็กนะครับ เป็นลายเดิมเลยก็คือ 5 ก้านใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นสีเทานะสภาพแม็กก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่ายังโอเคนะริ้วรอยถือว่าน้อยนะครับแล้วก็ ยางเก่ายางเดิมจากเจ้าของเดิมให้มาเนี่ยค่อนข้างจะ ล้นๆนิดหนึ่งนะผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยฮะจาก Maxxis นะครับเป็นปี 2021 ปลายปีนะฮะแต่ว่าเป็นยางใหม่นะแต่ว่ามันเป็นอาจจะเป็นล็อตตกค้างมาจากปลายปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเบอร์ 215 60 R17 เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะฮะแต่เป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง 4 เส้นนะฮะ เนี่ยสวยๆใสๆเลยนะครับแน่นะฮะดอกลึกๆคมๆใช้ได้อีก 5 ปีสบายๆนะครับ ล้อหลังได้ดิสเบรกเหมือนกันนะครับ ล้อแม็กก็ใช้ได้ฮะถือว่ายังโอเคยังดูดีนะครับโดยภาพรวม 90% ถือว่ายังดูดีมากๆนะครับยางจากเจ้าของเดิมให้มาก็ค่อนข้างโลนและเส้นนี้จะได้ล็อตใหม่หน่อยได้ปี 22 นะครับเส้นนี้ได้ปี 22 ของ Maxxis แต่ว่าเป็นยางใหม่แกะกล่องหมดนะทั้ง 4 เส้นเพิ่งลงพื้นมาเมื่อ 3 วันที่แล้วเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นชุดนี้คมสวยเต็มใช้ได้ 5 ปีสบายๆนะครับโครงสร้างหลักกันต่อฮะเปิดมาแล้วสะโพกหลังครับ ดึงและเม็ดอาร์คก่อนเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยขยับนะฮะแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบที่ประเทศไทยผลิตมีนาคม 2018 เครื่อง 1,800 ซีซีเลขตัวถัง MRKL ลงท้ายด้วย 1001579 นะครับ อ่ะเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับสวยงาม โอเค มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็โอ้โหเท่มากฮะดูแล้วมันล้ำเหมือนรถอวกาศยังไงก็ไม่รู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับฝากระโปรงกันชนอะไรเนี่ยดีไซน์สวยงามนะฮะและยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับ เรียบร้อยฮะทั้งซ้ายทั้งขวาสวยงามสปอยเลอร์นะครับดีไซน์เท่ๆเลยแหมดูแล้วล้ำจริงๆมีไฟเบรกให้นะครับกระจกหลังของเดิมจากโตโยต้ามีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับฝาท้ายไม่ได้ทำอะไรขัดให้อย่างเดียวกันชนหลังก็รู้สึกจะขัดให้อย่างเดียวนะพอดูโดยรวมก็ใช้ได้นะครับผิวพรรณตอนนี้โอเคแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรใหญ่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเซ็นเซอร์หลังมีให้นะ1 2 3 4 จุดเหมือนกันด้านล่างเขาก็จะใช้พลาสติกนะครับเป็นพลาสติกดำด้านนะฮะมีถลอกนิดหน่อยอันนี้มันทำไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นเนื้อพลาสติกก็ปล่อยมันไปเป็นธรรมชาตินะไฟทับทิมอะไรก็ยังสวยนะครับกันชนดูดีฮะ เรียบร้อยเลยไม่ต้องทำอะไรเปิดด้านหลังให้ดูหน่อยเนาะ สำหรับรถสไตล์ฮัชแบ็กก็มีข้อดีในเรื่องของการเก็บสัมภาระในแนวสูงก็ค่อนข้างทำได้ดีกว่ารถเก๋งซีดานเนาะมีแผ่นบังสายตาให้นะเดี๋ยวขออนุญาต ดูเอาออกก่อนเนาะ ใครไม่ชอบก็เอาไว้บ้านได้นะดูโครงสร้างหลักกันก่อน ตะเข็บครับตรงแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามน็อตฝาท้ายก็ยังเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีรอยถอดนะครับซ้ายขวาตะเข็บหน้าตาเหมือนกันนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามอยู่ครบนะฮะ อ่ะด้านหลังเจ้าของเดิมก็มีแถมถาดกันกระแทกมาให้พรมพื้นล่างก็ยังสวยนะครับยังสวยยังใสยังเนียนใช้ได้นะครับก็เรียบร้อยมีไฟส่องสว่างให้ด้วยเนาะ แล้วก็เปิดมาแล้วรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับ เขาจะมีเฉพาะชุดซ่อมยางมาให้นะครับทุกคันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับก็มีแม่แรงมีตัวถอดล้อมีชุดซ่อมยางให้แค่นั้นจบนะครับด้านล่างนะครับเปิดมาแล้วฮะพื้นล่างสวยหมดนะฮะ แต่รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่นะไม่ต้องทวงนะโรงงานเขาไม่ได้ให้มานะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะฮะแนวซิลิโคนสวยงามไม่มีร่องรอยของสนิมไม่มีร่องรอยการทำสีไม่มีติดแก๊สนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะครับโอเคไป ภาพรวมแถบขวากันต่อนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะฮะสีสันอะไรก็โอเคเคาะไปก็ยังบางๆใสๆใช้ได้นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะครับมือจับได้ Smart Entry 2 ฝั่งนะฮะมีกันขโมยมีฟิล์มจากเจ้าของเดิมให้มาก็ยังใช้ได้นะครับดิสเบรก4ล้อฮะล้อแม็กด้านหลังก็โอเคนะก็ใช้ได้อยู่ดูดีอยู่นะครับ ทั้ง4ล้อนี่น่าจะโอเคนะฮะแล้วก็ยางเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นยางใหม่แกะกล่องจาก Maxxis ปี 22 นะฮะ 2022 นะครับเพราะฉะนั้นดอกเต็มๆนะนิ่มๆสวยๆลึกๆอีก5ปีได้สบายแน่นอนนะครับ ล้อหน้าครับก็ดูดีเหมือนกันนะครับก็โอเคขับเก่งใช้ได้เรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วก็ อาจจะมีขอบๆมีเบียดบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็เป็นธรรมชาตินะยางคู่หน้านะครับ Maxxis ใหม่แกะกล่องเหมือนกันนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นล็อตเก่าหน่อยล็อตปลายปีที่แล้วนะแต่เป็นยางใหม่แกะกล่องเพิ่งลงพื้นเหมือนกันหมดทั้ง4เส้นนะฮะก็ใช้ได้อีก5ปีสบายๆ โครงสร้างหลักกันต่อฮะรุ่นนี้มือจับด้านหลังอาจจะดูตลกนิดหนึ่งเนาะหลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมมาไว้ตรงนี้ <laughs> ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังนะครับสวยงามรูกลมคมกริบนะครับอยู่ครบใช้ได้นะครับประตูสุดท้ายนะฮะน็อตครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดนะฮะน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสากลางขวาเม็ดอาร์ค อึบอยู่ครบสวยงามตลอดทั้งแนวสวยงาม โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าไป มาดูกันเลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะใครที่กังวลเรื่องไฮบริดกังวลเรื่องระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะฮะเราแนะนำเอาตัวนี้แหละนะเป็นเครื่องบล็อกเดียวพวกอัลติสนะครับ 1.8 Dual VVTi 140 แรงม้าฮะก็ยังถือว่าประหยัดใช้ได้นะประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะกับไมล์แค่ 20,000 โลรองรับเชื้อเพลิงได้ถึง E85 ด้วย แล้วก็เป็นเกียร์ CVT ใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับซอกในก็เดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามตัวอักษร 8R คมๆนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแชสซีมองลงไปก็เดิมๆหมดนะฮะแห้งๆรูกลมคมกริบตัวอักษร 5R คมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามแต้มสี marking จุดต่างๆยังอยู่ครบฮะสภาพถือว่ายังใสสมบูรณ์นะครับคานหน้ารุ่นนี้มีพลาสติกบังนะครับก็อาศัยส่องตรงนี้เอาละกันนะว่าผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะฮะฝั่งซ้ายครับแชสซีสวยงามรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบตัวอักษร 5L คมๆนะครับ ซับในอะไรก็เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คเม็ดอาร์คอยู่ครบแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะถ้าเกิน6เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้ ซอกด้านในนะครับ ซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไร รูกลมคมกริบ แม้แต่ฝากระโปรงเองน็อตก็ยังไม่ขยับไม่มีรอยถอดนะครับ ผิวพรรณแห้งๆเดิมๆสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม ไม่มีงัดแงะแกะเกาแผ่นกันร้อนยังสมบูรณ์ สติกเกอร์นะครับเรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกาแนวซิลิโคนเดินตรงแนวนะครับ นะฮะน็อตฝาโปรงนะครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบฝาแท้สลักคำว่าโตโยต้าโอ้โหไมล์20,000ไซส์จริงๆ เดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารดีกว่าฮะตัวท็อปเบนซินนะ 1.8 มิตรนะฮะก็จะได้เบาะหนังแท้เหมือนกันนะครับเบาะหนังแท้สีดำล้วนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้นะครับโอเคไมล์20,000ก็จะดูดีหน่อย มีเหี่ยวมีย่นบ้างตามการใช้งานเท่าที่จำได้ผู้ชายขับนะครับ มี รอยเหี่ยวรอยย่นนิดหน่อยนะจากการขึ้นลงก็เป็นธรรมชาติแต่อีก 90% ก็ยังดูดีใช้ได้มีดันหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะพลาสติกก่อนโอ้โหพวงมาลัยก็ถือว่าสวยนะฮะยังสวยยังใสมากๆโลโก้อะไรก็ยังสวยนะครับวัสดุต่างๆยังดูดีฮะแผงประตูด้านขวาครับผมชอบลาย diamond cut ของเขามากเลยนะฮะมันรู้สึกแบบว่าล้ำแล้วก็เท่มากๆนะครับวัสดุต่างๆถือว่าก็โอเคนะฮะยังค่อนข้างสมบูรณ์ใช้ได้กระจกไฟฟ้าได้ออโต้หมดเลยนะครับฟิล์มอเมริกันออโต้ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยนะครับแผงประตูหลังขวาก็สวยหมดนะครับสมบูรณ์นะฮะแผงประตูใหญ่โตเลยเนาะ หน้าต่างอาจจะเล็กไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ได้เรื่องดีไซน์ที่ดูแล้วมันล้ำเนาะเบาะหลังก็เดิมๆนะฮะเนื้อเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX หัวหมอน3ตำแหน่งนะครับ องศาการเอนก็ถือว่าโอเคนะทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็เบาะก็พับแยก 60-40 ได้ นะครับแน่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะขนของบ้างก็พอทำได้นะฮะ นะก็พอทำได้อาจจะอันนี้อาจจะต้องเก็บไว้บ้านนะฮะ แล้วก็เปิดมาแผงประตูนะครับก็สวยฟิล์ม American Standard อะไรก็ยังสวยใช้ได้นะครับเนื้อเบาะด้านหลังก็สวยเนียนครับ เรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรพับได้ด้วยนะครับเก็บของได้เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะหน้าซ้ายนะครับ แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยนะครับสมบูรณ์หมดเลย4บานนะครับเนียนเนียนใสๆไมล์20,000ฟิล์มรอบคันก็ยังสวยใช้ได้ เนื้อเบาะนะครับ สวยหมดนะครับคู่หน้าโอเคใช้ได้น่าจะขับคนเดียวเป็นหลักนะครับดูแล้วสวยเหมือนกันไปลองขับดีกว่าไปเดี๋ยวเรามาลองขับกันเลยนะกับตัวท็อปเบนซินนะ 1.8 มิตรนะฮะได้ push start เหมือนกันได้กุญแจ immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ สตาร์ทกันขึ้นมาแล้วไมล์ 27,000 โลนะครับ ถือว่าน้อยนะฮะ เปิดแอร์ร้อน แอร์ได้ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ มีแอร์ออโต้ให้ มีไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบนะฮะ เปลี่ยนทิศทางอะไรก็แบบดิจิตอลนะฮะ ใช้งานง่ายๆ สบายๆ นะครับ มีฮีตเตอร์ด้วยเหรอ โอ้โห แต่ว่าอย่าไปยุ่งมันเลยนะฮะ เขาทำสำหรับไว้เป็นเมืองหนาวอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะ คอนโซลด้านหน้าก่อนมาแบบล้ำๆค่อนข้างเท่มากเลยนะครับ ก็คือใช้วัสดุที่เป็นแบบนุ่มๆ soft touch สีน้ำตาลเข้มโกโก้ เออดูแล้วหรูหราไฮโซดี ส่วนด้านในก็จะเป็นพลาสติกดำแข็งๆไปนะฮะ หน้าจอนะครับเป็นจอ Android จาก Toyota เช่นเดิม มีภาษาไทยเป็นระบบสัมผัส มีระบบ Dolby Surround มาให้นะครับ แล้วก็มี HDMI USB AUX อะไรก็มีครบนะฮะเล่น DVD ได้ไหม เดี๋ยวมาดูก่อน เผื่อใครบางคนอาจจะมีแผ่นเล่น DVD ได้นะฮะ ก็สามารถใส่ DVD ก็ยังได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากเล่น DVD ก็สามารถเล่นพวกบลูทูธได้มี Voice Assistant ด้วยนะครับ แล้วก็ HDMI ก็มี iPod iPhone นะครับ เล่นเพลงจากมือถือได้ Mirror Link Mirror Cast อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ในตัว ก็แยกมุมมองซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ มุมมองแบบปกติโอเค ก็ตามสเปคโรงงานนะ ด้านล่างก็มีช่องเก็บเหรียญเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ มีร่องวางแก้วน้ำตรงนี้หนึ่งร่องก็ลึกดีเท่ดีนะ แล้วก็หัวเกียร์ดูล้ำมากนะฮะดูอวกาศอวกาศนะฮะ แล้วก็ยังสมบูรณ์ใสสวยเลยนะ วัสดุต่างๆ ดูดีครับ แล้วก็เป็นเกียร์ CVT นะฮะ มี manual mode ใช้งานง่าย บวกลบเพิ่มเกียร์ได้เองเลยนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ก็มีมาให้นะฮะ แล้วก็มี VSC มาให้ร่องวางแก้วน้ำตรงนี้อีกร่องหนึ่งเท่ๆ ที่เท้าแขนนุ่มๆนะฮะ เลื่อนไม่ได้เนาะ ด้านบนก็จะเป็นวัสดุนุ่มๆนะครับ แบบ soft touch เปิดมาแล้วด้านในก็จะมี power outlet 12 โวลต์ซึ่งเจ้าของเดิมก็เอามาเสียบกล้องหน้ารถไปแล้วนะครับ เกจก็ถือว่าให้มาใหญ่นะครับพวงมาลัยนะครับ มี cruise control ให้นะครับ มี multi function ให้ครบเลยนะครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ดูข้อมูลต่างๆ ได้ โลโก้ยังสวยวัสดุต่างๆ ยังสวยนะครับ เนื้อพวงมาลัยดูดีนะครับ ยังเนียนกริบเลยนะฮะใช้ได้ แล้วก็พวงมาลัยไม่หนักไม่เบาฮะกำลัง firm firm แน่น ๆ พอดี มือกระชับดูแล้วมั่นใจขับขี่น่าจะง่ายนะครับปรับทิศทางได้กี่ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังได้ได้ 4 ทิศทางเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้หมดเลย 4 บานนะฮะได้ออโต้หมดทั้ง 4 บานเยี่ยมเลยนะครับก็ใช้งานง่ายๆ สบายๆเนาะ central lock ใช้งานได้ตามปกติกระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้า ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ด้วยออปชั่นถือว่าก็ให้มาไม่ขี้เหร่ให้มาค่อนข้างครบเหมือนกัน กระจกมองหลังนะครับ แบบทั่วไปนะฮะเจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาให้แล้วเข้าไปตามนี้เลยนะครับ เพดานนะครับ มีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งนะฮะ ตรงกลางอีกหนึ่งดวงก็ถือว่าให้มาทั่วถึงอยู่นะครับ บังแดดใช้สีดำนะฮะ แล้วก็มีกระจกแต่งหน้าให้ สองฝั่งนะครับ เพดานก็เรียบร้อยดีนะฮะ สวยงามสะอาดสะอ้านไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเนาะ ตกแต่งด้วย ลาย diamond cut เป็นแบบหลุมลงไปก็ดูเท่ดีนะ ดูแปลกตาดี ดูแล้วมันดูล้ำดูเก๋ดีนะฮะ เก๊ะด้านซ้ายนะครับ ด้านบนจะไม่มีเก๊ะนะฮะ เจ๊เขาจะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวแอร์แบ็กก่อนลืม ระบบความปลอดภัย เดี๋ยวมานับพร้อมกัน 1 2 ที่เสา 3 4ด้านหลังไม่เห็นที่เบาะ5 6 6 ใบนะ เท่าที่เห็นด้วยตาเนี่ย6ใบโดยประมาณนะครับ ด้านหลังไม่แน่ใจ 6 ใบแหละนะ 6 ใบพร้อมกับเบรก ABS นะ ด้านล่างนะครับ เก๊ะเขาอยู่ด้านล่างเลยนะตรงนี้ไม่มีเก๊ะเนาะ อ่ะเปิดมาแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดสำเนาก่อนละกันโอ้โหขอบพระคุณมาก เจ้าของเดิมซีล็อกมาให้นะเคลือบมาอย่างดีเลยนะปกติเรานี่ ต้องมาทำเองนะอันนี้เขาเคลือบมาอย่างดีเลย โมเดลปี 2018 แท้ๆเลยนะจ๊ะ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกนะฮะจดกันยายน 2018 ภาษีรู้สึกต่อให้แล้วด้วยนะ ขอบพระคุณเจ้าของเดิมมาก หมดปีหน้านะ สีขาวมุกนะฮะ เลขตัวถัง MR2KL ลงท้ายด้วย 001579 นะครับ เลขเครื่องยนต์ 2ZRY 474998 เครื่องเบนซินล้วนๆนะครับ 4 สูบ 1,800 ซีซี 140 แรงม้า มือแรกผ่อนกับ Toyota Leasing นะฮะ ใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายมาก่อนละกันนะฮะ รีโมทนะฮะ เจ้าของเดิมยังให้มานะครับ ของ Toyota นะฮะเขายังให้มาขอบพระคุณมาก แฟ้มเฟิร์มนะฮะคู่มืออะไรก็มีครบนะฮะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ยนะฮะ คู่มือมีให้นะฮะ แล้วก็แฟ้มมีให้นะฮะ ก็ครบทุกสิ่งอย่างนะฮะคู่มือหน้าจออะไรก็มีให้เนาะ โอเคนะฮะก็เรียบร้อยดีใช้ได้นะฮะถือว่าเอกสารอะไรมีทุกอย่างนะครับ ไปลองขับดีกว่าพี่น้อง ใครอยากได้รถทรงฮัชแบ็กนะฮะในสไตล์กึ่งๆ แบบว่า จะใช้ว่า crossover ก็ไม่เชิง <laughs> แต่ว่าก็จัดอยู่ในประเภทนั้นนะฮะ crossover ล้ำๆนะดีไซน์เท่ๆ เก๋ๆ ในขณะที่ก็ยังมีความกังวลในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับไฮบริดอะไรเงี้ย ก็เล่นตัวนี้ไปเลยละกันนะ เครื่อง Dual VVTi เบนซินล้วนนะครับ เครื่องบล็อกเดียวกับพวก Altis นั่นแหละ ทนไม้ทนมือที่สุดแล้วนะฮะบล็อกนี้เนี่ยทนมากๆนะอึดมากนะฮะอัตราเร่งก็ถือว่าดีนะฮะ140 แรงม้าก็ไม่ขี้เหร่นะ พุ่งใช้ได้เลยนะครับ ระบบช่วงล่างอะไรดี เบรกดีเยี่ยม แอร์เย็นสบาย ถือว่าขับสนุกนะฮะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีเลยนะฮะ โอ้ทันใจปูดปาร์ตเลย แล้วพวงมาลัยก็ถือว่า firm มากนะครับ กำลังดีเลยไม่หนักไม่เบากำลังพอดีอะนะสมบูรณ์สมดุลใช้ได้นะฮะ ขับทางไกลต้องพวงมาลัยต้องประมาณนี้แหละ แน่นๆ firm ๆกระชับกระชับมือ นะครับ ทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยสิ นะฮะว่าจะคล่องแค่ไหนกับการกลับรถนะฮะในพื้นที่แคบๆเนี่ย โยกทีเดียวจะผ่านไหมโอ้ผ่านแบบเหลือๆฮะก็ยังเรียกว่ายังคล่องตัวนะครับ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆโยกทีเดียวผ่านไม่ต้องลุ้นเลยฮะเหลือๆเลยนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะฮะออปชั่นอะไรก็เยอะช่วงล่างก็นุ่มนะฮะ โอ้โหคุ้มจริงๆนะครับเดี๋ยวไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันไปC-HR 2018 นะฮะแล้วก็ได้ตัวท็อปของเครื่องเบนซินด้วยเพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องระบบไฮบริดระบบไฟฟ้าว่าจะดูแลรักษายากวุ่นวายเลยหรือเปล่าเล่นตัวเครื่องเบนซินไปเลยนะ 1.8 เบนซิน Dual VVTi เป็นเครื่องที่ทาง Toyota นี่ทำมาหลายปีค่อนข้างชำนาญมากๆแล้วก็ใช้คำว่าอึดถึกทนก็ยังได้นะกับตัวนี้เลย 2018 Toyota C-HR เบนซินตัวท็อป 1.8 มิดใหม่ 20,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวได้สีขาวมุกด้วยนะฮะตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงราคา 139,000 บาทนะยังไม่รวมสีขาวมุกอีก 10,000 บาทนะฮะ 149,000 บาทนะรวมสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วอะรถบ้านมือแรกมือเดียวนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาวันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายเพียง 759,000 บาทแต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมฮะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 739,000 บาท
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 719,000 บาท
ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไรกว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยอยู่ไม่นานนะครับรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยที่ Line Official ของเรา ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.